เป็นยังไงที่จะดู ที่คุณว่ารายงานอำเภอ
อืม
คือคือคือแต่ผมต้องเข้าใจขั้นตอนเช่นเช่น
อืม
เนื้อที่ต้องไม่เกินเนื้อที่เนี่ยไม่เกินอยู่แล้วคุณทำตามขั้นตอนตรงนี้มาแล้วคุณเซ็นแล้วคุณรับรอง และต้องช่วยกัน
อืม
ต้องช่วยกัน ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคือประเด็นเลยที่เราต้องได้ ต่อให้เราทำตรงนี้ได้ นาทมต้องหู
เออบ่บ่ เนาะก็คือกรอบมันการโฉนดชุมชนตามมาตราสิบวงเล็บสี่นะครับเนาะแล้ววันนี้มีสมาชิกทั้งหมดหกสิบสี่ครัวเรือนแล้วครับให้กับพี่น้องนี่นะครับ
อ่ะนาทมก็ต้องช่วย โอเค
มันมันจะพอที่เขาหลักเกณฑ์มาเนี่ย
เล็กเล็กเล็กเสนอจังสิ
พื้นที่น้ำร่องห้าสิบแปดพื้นที่แต่ก่อนมาแล้วขอให้ขอให้เอ่อบัว
อ่าคนหนองบัวนาทมเขาบอกเขาเขาก็จะรายงานว่าเขาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่มาแม่นบ่
ครับ
เขาจะรายงานมาที่ดินนู่นนี่นั่น นาทมก็ต้องจดจดจดไว้เด้แล้วคุณทำหรือยัง
อืม
อ่าคุณต้องเลิกทำเลยได้ไหมมีทั้งหมดนสรทั้งหมดกี่กี่กี่ใบที่จะชี้อ่าคุณจะชี้เมื่อไหร่ มันมีหลายอย่างนะที่มันจะ งานตามนี้
แม่นครับแม่นแม่นของผมของผมมันบ่มีตามนั้นเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมไปแก้ไขใหม่ นะครับ
ในในกี่วัน ถูกไหม ถูกไหมจะทำโครงการในรูปแบบโฉนดชุมชน ตามมาตรานี้ตอนนี้ดำเนินการถึงไหนเนี่ยวันนี้ต้องมีความชัดเจน ที่นี่นาผมว่ามันล่าช้าแค่เทศบาลออกไปนี้นี้ผมว่ามันไม่ใช่ อ่าผมจะรับรองได้ยังไงในในเมื่อไม่อ่ะในเมื่อไม่มีคุณจะเอาอะไรที่คุณจะรับรอง ได้ไหมผมต้องมีอันนี้ อ่ะแล้วอันนี้ของคุณเนี่ยใคร นายอำเภอรับรองยัง อ่านายอำเภอจะรับรองยังถามนายอำเภอมันจะมีหลักการของมันอยู่แล้วเนาะว่ามันจะมีตามมาตรานี้นี้ ข้อองค์ประกอบเป็นแผนผังที่แสดงกระบวนการการเกิดการลักลั่นทางกฎหมายในพื้นที่ตำบลหญ้าปล้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษการด้วยในพวกบ้านหมู่บ้านต่างๆเนี่ยบ้านเพียนามที่ ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในปัญหาในปัจจุบันก็สัตว์โนนป่ายางแล้วก็ทำเลเลี้ยงสัตว์ โนนขี้เหล็กนะคะแต่ในเขตเทศบาลเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปกติเนี่ย เดิมเนี่ยอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลเมืองเก่า ถูกย้ายเข้ามาอยู่ในตำบลหญ้าปล้องในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ทั้งสามแปลงจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีมติครม.เปลี่ยนแปลงมติครม.เดิมปี สองพันห้าร้อยหก ให้จำแนกป่าที่จัดสรรห้วยสำราญออกจาก ป่าไม้ถาวรและมอบให้คณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติดำเนินการตามกฎหมายซึ่งคณะกรรมการที่ดิน
ครับ
วันนี้คือจะเตรียม ประชุม เมื่อวันที่ยี่สิบแปดพรุ่งนี้นะคะตอนรอบบ่ายโมงวันนี้ก็คือเตรียมงานไว้ว่าแต่ละ หมู่บ้านแต่ละชุมชน เราตกลงกันไว้อย่างนี้เราต้องเข้าประชุมพรุ่งนี้ นะคะ นานานมาแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ
อยู่กันมาจน
สืบทอดต่อกันมานะคะท่าน
ครับผมครับ
เพราะเรามีสคหนึ่ง เราพร้อมที่จะออกโฉนดได้แล้วแต่เราไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ และก็มติครม.ออกมาแล้ว ถ้าเราอยากได้ตามมติครม.นะคะ